ทิ้งระยะทิ้งระยะ
อย่าไปมองอย่าไปมอง
อย่าไปเข้าใกล้กัน
อย่าไปมองทางอย่าไปมองมองข้างๆ
หันหลัง หันหลังลงคานสี่ขา เชื่ออี
เออ
เออใช่ข้างสีขา
หันหลังลงแล้วคานสี่ขาเหมือนหมา
อย่าเข้าใกล้กันนะ
อย่าเข้าใกล้กัน ตอนนี้มีปัญหาค่ะน้องครีมลงไม่ได้
แม่ลงไม่ได้
พ่อแม่อยู่ไหน
คิดถึงพ่อแม่
อย่าไปมองหนูอย่าไปมองทางหนูมองข้างๆ
โอ้ตายตายตาย
พ่อเป็ดงอแงหนึ่งอัตราหนูคิดถึงพ่อแม่
ต้องพาไปเดินค่ะช้างเผือกตายแน่นั่ง
ที่ไหนคะ
เมืองการอยู่ดิ
โอ้เราถ่ายรูปอะไรกันก่อน
พอยังคะ
อะครีม ครีมวีโอถึงพ่อ พ่อมารับหน่อยครีมลงไม่ได้
นี่ครับ ทีมคนแก่ไม่กล้าขึ้นไม่กล้าลง พอเห็นแสงแล้วไม่กล้าลงเอาตอนขึ้นขึ้นได้
ขึ้นทำไมขึ้นได้อะ
ก็ไม่เห็นไง
ไม่ตอนขึ้นทางมืดไง
ใช่มันมองไม่เห็น
มึงหลบเขาด้วยอ่ะบู